สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี FC น้องหญิงเพชรบ้านแพงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก่อนที่จะไปเข้าประเด็นอยากให้ FC ทุกท่านดูคลิปคลิปนี้ก่อนครับ
ห่วงนางมาโลดเด้อพี่อย่าลงลวงหลอกให้หลงว่าจีบหักอีหลี ทางพี่ถ้าอยู่ บ่มี จอย เดี๋ยวย้อนฟังใส่กันแน่นอนอีกแล้วกันค่ะ ก่อนน้ำกันเด้อแม่เด้อ
เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากดูคลิปนี้แล้วสิ่งที่ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพยายามจะเอาคลิปแบบนี้มาลงเพราะอะไรรู้ไหมหลายๆท่านหรือหลายๆคนที่เข้ามาดูไม่เข้าใจกำลังจะพูดว่าเอ้ยทำไมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเจ้าชื่ออวยหลาหน่อยคักแท้ บางสิ่งบางอย่างคือพอเราพูดไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ประกอบหลายๆคนก็ไม่เชื่อครับสิ่งที่เราเห็นเป็นไงครับผมไม่ได้อวยแต่นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นแต่ละวันนี่คือเกิดขึ้นจริงครับนี่คือหลักฐานที่ FC เขามาเชียร์มาให้กำลังใจครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างผมเคยพูดทุกครั้งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยอวยเกินจริงไหมไม่อวยเกินจริงครับหลักฐานมีทุกอย่างเกิดขึ้นจริงแม้กระทั่งภาพเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เมื่อคืนที่หลาน้อยป้าด คุณเชื่อไหมเหตุการณ์ที่หลาน้อยขอร้องอีกเพลงหนึ่ง เมื่อคืนสำหรับผมเนี่ยคือได้ใจเต็มๆนะในฐานะฟังดีๆในฐานะ FC หลายคนหลาย ท่านที่รอคำว่ารอพอขึ้น ป้ายบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปเล่นที่ใดที่หนึ่ง ทุกคนก็ต้องรอว่าหลาน้อยอุ๋งอิงจะมาแล้วถูกต้องไหมครับนี่คือสิ่งที่คนรอคอยหลายท่านคือตั้งใจที่จะเดินทางไปดูไปเชียร์ไปชมแล้วลองดูภาพบรรยากาศทีล่ะ FC ไปดูไปเชียร์เยอะมากๆพอ FC ไปเชียร์ไปดูเยอะมากเสร็จแล้วสิ่งที่ได้รับกลับมาคือนั่นคือหัวใจของหลาน้อย หลาน้อยพูดทุกอย่างเพื่อ FC ผมเคยพูดเสมอว่าเด็กคนนี้เขารัก FC มากๆรักพ่อฮักรักแม่ฮักบ้านบ้านฮักทุกหลังแม้กระทั่ง FC ทุกคนที่ไปเชียร์ไปให้กำลังใจหลาน้อยจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ FC เดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลเพื่อมาเชียร์ทุกคนเสียสละเวลานอนเพื่อมาเชียร์มาให้กำลังใจแล้วสิ่งที่ภาพที่ผมนั่งดูป๊าด หลาน้อยเป็นคนที่น่ารักที่สุด น่ารักตรงที่ว่าคำพูดคำจาหัวใจที่หลาน้อยสื่อสารออกไปได้ใจสุดๆนะ โฆษกหรือหลาย ๆ ท่านประกาศขึ้นมาหลาน้อยก็ฟังฟังเสร็จแล้วหลาน้อยก็ขอขอแบบภาษาเด็กน้อยความน่ารักความใส่ซื่อของเด็กคนนี้แหละ นี่แหละคือหัวใจที่หลานน้อยมอบให้ แล้ว FC ทุกคนก็ยิ้มดีใจตบมือ แล้วสิ่งที่ได้รับคืออะไรรู้ไหมสุดท้ายหลานน้อยก็ได้ร้องเฮ้ยนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิ่งไหนที่ไม่มีอยู่จริงก็สามารถเกิดขึ้นจริงได้ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้หลาน้อยก็ทำให้เกิดเป็นไปได้ นี่แหละครับทั้งๆที่พิธีการจะเริ่มแล้ว นี่คือสิ่งที่หลาน้อยบอกว่าขอร้องหนึ่งเพลง สิ่งที่ได้รับคืออะไรก็ได้เล่น นี่ไง ความสุดยอดของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ว่าหัวใจก่อนที่หลาน้อยจะได้ร้องเพลง สิ่งที่หลาน้อยสื่อสารออกไปว้าดผมนั่งยิ้มดูแล้วยิ้มมีความสุขเฮ้ยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เด็กคนนี้น่ารัก ผมเชื่อเลยว่า FC ที่ไปเชียร์ไปชมเมื่อคืนได้ใจสุดๆ รักหลาน้อยไปพอสมควรจากคนที่ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านที่เคยฟัง หลาย ๆ คนพูดบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราดูทางโซเชียลเสร็จแล้วเราไปดูหน้าเวทีแล้วหลงรักหลาน้อย นี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้ทุกท่านหลาย ๆ คนหลงรักหลาน้อย นี่คือความสุดยอด แล้ว FC ทุกท่านลองมองภาพบรรยากาศดูไปลึกๆ ใช้คำว่าดูไปลึกๆ ถ้าหลาย ๆ ท่านดูหน้าหน้าลำโพง นั่นคือสายม่วนสายจวด เขาจะสนุกเขาจะเต้น นี่คือเป็นเรื่องปกติของคนชอบสนุก ถูกต้องไหมครับ แต่หลายท่านลองมองไปไกลๆจากลำโพงนิดหนึ่งคุณจะรู้ว่าทุกคนยืนนิ่งทำไมล่ะ ประโยคคำถามทำไมยืนนิ่งแบบนั้น คุณมาดูหมอลำทำไมยืนนิ่งแบบนั้น แล้วคุณจะไม่คุยกับใคร ทุกคนจ้อง จ้องตาเขม็งเข้าไป มองที่หลาน้อยไป มองไปทั้งสองดวงตาทำไมคุณไม่ละสายตา คุณลืมเหรอว่าคุณมาดูหมอลำ คุณลืมเหรอว่าคุณมาดูเพื่อความสนุก แต่ทุกคนทำไมถึงจ้องมองเวทีแบบนิ่ง นิ่งสงบนะ คุณเชื่อไหมว่านี่คือหน้าเวทีหมอลำ แต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือคุณยืนมองจนตาแบบไม่ละสายตาจากเวทีเพราะอะไร นี่แหละสิ่งที่ผมเคยสื่อสารแล้ว FC หลายคนทั่วประเทศพยายามจะเม้นบอกว่านี่คือเข้าแล้วออกไม่ได้ เพราะอะไร รักแล้วรักเลยออกไม่ได้ทำไมทุกคนถึงจ้องไปที่หน้าเวที คุณมาฟังเสียงเพลงเสียงดนตรีทำไมคุณไม่เต้น เพราะอะไรลองพิจารณาดู ร้องเพลงยังไงให้สะกดคนอยู่ แปลกใจไหมเอาคุณลองดูนั่นคือเวทีคำว่าเวที คุณมาดูหมอลำหรืออะไรก็ช่างเกี่ยวกับเสียงเพลง คุณต้องสนุกถูกต้องไหมแต่หนึ่งในนั้นคือน้อยคนมากที่เต้น แต่ที่เหลือทำไมต้องยืนมอง ถ้าบอกว่าไม่สนุกไม่ใช่ ทุกคนไม่ละสายตา ทุกคนอยากมาหาหลาน้อย ทุกคนอยากเห็นหลาน้อย ทุกคนอยากดูหลาน้อยแบบ จิตใจของเราไม่ไปไหนอะไม่ละสายตาคือทุกคนมองไปแบบนี่คือฉันมาดูหลาน้อย แล้วใช้หูฟังพอส่วนสายตาคุณจ้องมอง คุณเชื่อไหมแม้กระทั่งผมหนุ่มอุบลคนเลยไปดูหน้าเวทีผมก็ไม่เต้นทำไมล่ะไปลองคิดเอาพิจารณาเอาผมก็ยืนมองอย่างเงี้ยเหมือนหลายๆท่านนี่แหละ ทำไมล่ะคุณเข้าใจหรือยังยิ่งกว่ามนต์สะกดอย่าว่าจะอย่าใช้คำว่ามนต์สะกดดีกว่าเสียงเพลงสะกด สะกดทุกคนสะกดทุกท่าน ที่ไปอยู่หน้าเวที สะกดแบบ ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ผมนั่งมองโอ้โห ไม่แปลกใจแล้วก็เหมือนมองมาเห็นตัวเองว่าตัวเองเคยไปยืนตรงนั้นแล้วไปยืนแบบนั้นแหละ หลายๆคนเป็นแบบนั้นครับ เรื่องจริงไม่เชื่อคุณลองไปดูคำว่าร้องเพลงไงให้สะกดคนอยู่ นี่แหละทำไมทุกคนถึงรักเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับหนึ่งอยากเห็นสองเจอเสียงเพลงที่สะกด สะกดนิ่งเลยแหละนี่แหละเหตุผลครับโอ้ผมนั่งดูผมมีความสุขและผมก็เคยพูดเสมอว่ากลุ่มคนที่มาเชียร์หลาน้อยมีหลายกลุ่มกลุ่มสายม่วนกลุ่มรักหลายๆกลุ่มแหละแม้กระทั่งกลุ่มโซเชียลที่ติดตามหลาน้อยเราก็มองเห็นนี่แหละมองจากตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วผมเชื่อเลยภาพบรรยากาศเมื่อคืนทำให้ FC ทั่วประเทศทั่วไทยแม้กระทั่ง FC ที่ไปเชียร์ไปชมตรงนั้นรักและติดตามหลาน้อยพอสมควร เพิ่มเยอะเลยแหละนี่แหละคือสิ่งที่ผมพูดและผมเชื่อเลยทางเจ้าภาพหลายๆท่านมองเห็นบรรยากาศแบบนี้ผมจะติดต่อหาหลาน้อยติดต่อหาสาวน้อยเพื่อไปเล่นเหมือนเดิมความสุดยอดไง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น สิ่งที่คนพยายามจะสื่อสารสิ่งที่ผมสื่อสารยูทูบเบอร์หลายๆช่องพยายามจะสื่อสารออกไปว่านี่แหละครับเสียงเพลงมันสะกดคนยังไง คุณจะดูเองดูไปดูภาพบรรยากาศดูหลายๆท่านหลายๆช่องที่เขาเอาลงนั่นแหละคุณจะเข้าใจถ้าคุณพิจารณาดูตามที่ผมพูดหนึ่งให้ดูหน้าเวทีสองให้ดูตรงหน้าลำโพง หน้าลำโพงกับหน้าเวทีต่างกันนะ คนไปดูหมอลำดูแล้วสนุกไม่สนุกให้ดูเอา คนที่เขาไม่สนุกที่ว่าดูแล้วไม่สนุก แล้วเขาก็ต้องเดินหนีถูกต้องไหมแต่เนี่ย เขาดูเขาไม่เต้นแต่เขาไม่หนีเพราะอะไร แล้วหน้าลำโพงเขาดูเขาฟังเขาเต้นเพราะอะไร แล้วลองพิจารณาถ้าบอกว่ามาดูแล้วไม่สนุกทุกคนไม่ว่าใครก็ช่างครับดูแล้วไม่โอเคเขาก็เดินหนีเดินออกไปแต่เนี่ยถ้าบอกไม่สนุกไม่ใช่แต่นี่คือคุณยืนไม่ไปไหนไม่ละสายตาคุณพยายามจะมอง ผมอยากให้พูดอยากให้แนะนำนิดนึงอยากแนะนำหลายๆท่านหนึ่งคุณลองไปยืนหน้าเวทีใกล้ๆ ไปยืนมองหลาน้อยแล้วไปยืนดูรอยยิ้มของหลาน้อยคุณยิ่งขยับไม่ออกเลยยิ่งกว่าโดนสะกดผมบอกแค่นั้นแหละนี่คือความสุดยอด หัวใจทุกดวงนี่แหละอย่าไปพิจารณาว่าเอ้ยไม่สนุกไม่เต้นไม่ใช่คุณพูดผิดคุณกำลังจะจ้องมองเขามีความสุขเขาจ้องมองไม่ยากไม่อยากละสายตาคนบางคนหลายท่านกว่าจะได้เจอหลาน้อยกว่าวงสาวน้อยจะไปเล่นใกล้บ้านตัวเองที่ตัวเองอยู่ เวลาไม่ใช่น้อยคิวมันยาวครับ แต่ว่าสำหรับพี่น้องชาวศรีสะเกษนี่มาดูครับพี่น้อง นี่แต่สุดท้ายชาวพี่น้องชาวศรีสะเกษเขาก็สนับสนุนเชียร์ว่าธรรมดาครับ อย่าลืมวันที่ ยี่สิบห้า ครับพี่น้อง ใครที่มาอำเภอโนนคูนเจอผมผมไปแน่นอนวันที่ ยี่สิบห้า ครับผมพี่น้อง เดือนธันวานี้เจอกันครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ